เที่ยวยุโรปไม่ต้องปั๊มตราพาสปอร์ตแล้ว อ้าว แล้วอย่างนี้จะเข้าประเทศยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วจะได้ไม่ติดด่านแบบงงๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะเราจะพามารู้จักกับระบบใหม่ที่ทุกคนจะต้องเจออย่าง EES หรือ Entry Exit System คือระบบตรวจคนเข้าเมืองรูปแบบดิจิทัลที่ไม่มีการปั๊มตราพาสปอร์ตแล้วนั่นเอง โดยการลงทะเบียนระบบครั้งแรกนะฮะเราจะต้องทำการเก็บข้อมูลทางชีวมิติ ผ่านการสแกนพาสปอร์ต สแกนลายนิ้วมือ และถ่ายรูปหน้า แม้กระทั่งผู้ที่เคยยื่นขอวีซ่าเชงเก้นและให้ข้อมูลทางชีวมิติแล้วนะฮะก็ยังต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งเมื่อถึงยุโรปเพื่อเชื่อมเข้ากับระบบ EES อย่างเป็นทางการ โดยข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในระบบ สาม ปีด้วยกัน เดินทางรอบหน้านะฮะคือแค่ยืนยันตัวตนและเข้าประเทศได้เลย ระบบนี้นะครับเริ่มใช้ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุม ยี่สิบเก้า ประเทศเชงเก้น เช่น ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี และอื่นๆ รวมถึงประเทศนอก อี ยู อย่างไอซ์แลนด์ ลิกเทนสไตน์ นอร์เวย์ และสวิตเซอร์แลนด์ก็เช่นกัน ในช่วงเริ่มต้นนะครับยาวไปจนถึงเมษายน สองพันยี่สิบหก บางด่านอาจจะยังใช้ตราประทับพาสปอร์ตควบคู่ไปก่อน และก็แน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องเตรียมใจรอคิวยาวช่วงแรกนั่นเอง สรุปให้เลยนะกันนะครับ คนไทยยังต้องขอวีซ่าเชงเก้นเหมือนเดิม และก็ต้องลงทะเบียนระบบ EES ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยและผ่านด่านง่ายขึ้นในอนาคต เห็นข่าวนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกัน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ